แค่นี้ก็ไปได้ พี่ชอบปลาที่แบบว่าสัดส่วนดีๆโต อย่างนี้มันอ้วนไป
สวยทุกตัว
อันนี้มันเลี้ยงยาวหน่อยนะ
อ่าใช่
อันนี้มันร่ำเลย แต่ตัวนั้นมันพร้อมหมด
อันนี้ถ้าสมมติประกวดเนี่ยได้
ตัวนี้ต้องเก็บไหมพี่วัดตัว
แก้มข้าง
แดมแก้มข้างต้องเก็บไหม
แก้มนิดหนึ่ง นิดหนึ่ง
เก็บยากมันลึกมันอยู่ด้านใน
ปล่อยเหรอ
อยู่ด้านในมันเก็บยาก เก็บแล้วมันก็ขึ้น
สวยมาก
พอจับแก้มมันก็ขูดข้างใน
มาเลือกลูกๆกลับบ้านนะครับ ปลาคุณภาพดีมากๆหลายตัวครับ เดี๋ยวมาตามดูกันว่าตัวไหนจะกลับไปอยู่ระยองชลบุรีนะครับ